เมื่อผักกาดได้ทำความรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่เถียงนาพ่อ ผักกาดก็ได้รู้ว่าผู้ชายคนนั้นชื่อว่าชนค่ะ ชนเป็นลูกชายของพ่อก่ำที่เป็นเจ้าของที่นาอยู่ติดกันกับผักกาดนั่นเองค่ะ ผักกาดรู้สึกดีใจที่ได้รู้จักกับพี่ชนเป็นครั้งแรก ผักกาดเข้าใจดีและมีความรู้สึกดีกับพี่ชนมาก ยินดีที่ได้รู้จักค่ะพี่ชน ผักกาดมาทำนาแทนพ่อ ผักกาดก็มาอย่างนี้อยู่เป็นประจำนะคะพี่ชน ผักกาดมาดูที่นา ส่วนมากแล้วผักกาดก็จะมาคนเดียวนะคะ กว่าจะรอพี่สาว กว่าจะถึงวันหยุด ผักกาดก็เป็นห่วงเรื่องน้ำที่นานะจ๊ะพี่ชน กว่าว่ามันจะกลับมาท่วมข้าวอีก ผักกาดก็เกรงว่าผักกาดจะเอาที่นาไม่อยู่นะคะพี่ชน คงไม่เป็นไรหรอกปีนี้ฝนไม่ดีเหมือนทุกๆปีน่ะ พี่ก็เหมือนกันล่ะนะ ถ้านาข้าวผักกาดน้ำท่วม ที่นาพี่ก็น้ำท่วมเหมือนกัน ไม่แตกต่างอะไรกันหรอก ได้ยินพ่อของพี่เล่าให้ฟังน่ะ ว่าการทำนาแต่ละปีเกิดน้ำท่วมอย่างหนักเหมือนกันน่ะ เกิดความเสียหาย ข้าวของพี่ก็ได้รับความเสียหาย ผลกระทบตามมาก็มากเหมือนกันนะผักกาดจ้ะพี่ก็เป็นไปตามนั้นแหละจ้ะพี่ แต่พี่กลับมาบ้านตัดสินใจดีแล้วเหรอจ๊ะว่าจะมาทำนาน่ะ พี่ตัดสินใจดีแล้ว พ่อกำอ่ะพ่อของพี่ แกมีงานเยอะ ไม่ค่อยจะมีเวลาดูนาข้าวสักเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างพี่ก็เบื่อกรุงเทพแล้วด้วย ไม่อยากจะขึ้นไปทำงานต่อที่โน่น กลับมาบ้านมาทำงานที่บ้านของเรายังสบายใจดีกว่าเยอะ จริงจ้ะพี่ ผักกาดก็ว่าอย่างนั้นแหละ ผักกาดอยู่บ้าน ผักกาดก็เห็นงานในพื้นที่ในหมู่บ้านของเรา ก็มีตั้งเยอะแยะมากมายนะจ๊ะพี่ ก็นั่นน่ะสิ พี่ก็ตั้งใจว่าจะมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านสักพักระยะหนึ่งก่อนน่ะ แล้วค่อยจะไปหางานทำแถวๆนี้ดู ถ้าไม่ได้งานก็คงจะมาลงเอยที่นาของพ่อกำนี่แหละ ดีเลยจ้ะพี่ นี่ใกล้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว อีกไม่นานผักกาดก็คงจะมีเพื่อนมาเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ข้างๆผักกาดก็จะไม่เหงานะจ๊ะพี่ แหมผักกาดไปกันใหญ่แล้วนะ ทำนาออกจะสนุกจะตาย จะเหงาได้ยังไงล่ะ จ้ะพี่ผักกาดรู้ดีนะจ๊ะว่าการทำนาทั้งสนุกทั้งลำบาก มันมาพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะพี่ แต่ถ้าเราทำให้มันสนุกทำให้มีความ สนุกในการทำงานเราก็ไม่มีความรู้สึกแย่ ขนาดนั้นใช่ไหมจ๊ะ ใช่ การทำงานทุกอย่างถ้าเรารู้สึกว่าสนุกกับมันทุกอย่างมันก็ราบรื่นไปได้ดีนะ จ้ะพี่ถ้างั้น วันนี้ก็เย็นมากแล้วผักกาดขอตัวกลับบ้านไปดูพ่อก่อนนะจ๊ะ แล้วพ่อถนอมของผักกาดเป็นอะไรเหรอพี่ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า แกไม่สบายน่ะ จ้ะพี่พ่อของผักกาดแกไม่สบาย แก ปวดขานะจ๊ะแล้วทำงานหนักไม่ได้ด้วย ทุกวันนี้ก็แม่ดูแลรอผักกาดอยู่ที่บ้านนะจ๊ะพี่ ถ้างั้นเดี๋ยวถ้าพี่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยมแกที่บ้านนะ จ้ะถ้างั้นผักกาดขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ พี่ก็จะไปดูไร่นาต่อแล้วสักพักก็จะกลับเหมือนกัน จ้ะพี่ จากนั้นผักกาดแล้วก็ชนก็ได้ละตัวแยกออกจากกันจากเถียงนาพ่อ จากการสนทนาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันอยู่นานทำให้ทั้งสองคนค่อนข้างที่จะ รู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ชนได้ยิ้มให้กับผักกาดก่อนที่ผักกาดจะเดินทางกลับบ้านผักกาดก็เหมือนกัน ผักกาดรู้ดีว่าชนเป็นคนดี ยิ่งรู้ว่าชนมีที่นาอยู่ติดนาของตัวเองยิ่งทำให้ผักกาดรู้สึกดีใจมากขึ้น แล้วทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ผักกาดได้นำเรื่องราวของตัวเองกับพี่ชน ไปเล่าให้พ่อถนอมแล้วก็แม่ฟัง เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อถนอมฟัง เองเพิ่งจะรู้เหรอ ว่าพ่อกำก็มีลูกชายอีกคนเขาทำงานที่กรุงเทพน่ะ จ้ะพ่อ ผักกาดเพิ่งจะรู้เองนะจ๊ะเพราะว่าผักกาดไปนาวันนี้ผักกาดไปเห็น ผู้ชายคนหนึ่งเขาดูหน้าตาดีและหล่อมากเลยนะจ๊ะพ่อผักกาดทีแรกๆก็รู้สึกกลัว กลัวว่าจะมีอันตรายกับตัวเอง คิดว่าเขาจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับผักกาดนะจ๊ะ แต่พอผักกาดได้เดินเข้าไปใกล้ๆเขาแล้วเห็นหน้าตาเขาผักกาดกลับรู้สึกดีนะจ๊ะพ่อและรู้สึกปลอดภัย เขายิ้มให้ผักกาด พี่ชายคนนั้นเขาได้ส่งซิกให้ผักกาดได้รู้ว่าเขาก็มาดีเหมือนกันนะจ๊ะ นั่นแหละรู้จักกันไว้ละดีแล้ว ไอ้ชนน่ะมันไปทำงานอยู่กรุงเทพตั้งแต่มันเรียนจบมาใหม่ๆ จนป่านเนี้ยมันเพิ่งจะกลับมาบ้าน พ่อละดีใจแทนพ่อกำมันจริงๆเลย จ้ะพ่อ ผักกาดก็ดีใจเหมือนกันนะจ๊ะ ยิ่งพี่ชนเล่าเรื่องถึงพ่อแกให้ฟังผักกาดก็ยิ่งรู้สึกสงสารพ่อกำของแกนะจ๊ะ มีอะไรเหรอผักกาด ก็พ่อกำพ่อของพี่ชนนะจ๊ะพ่อ แกไปทำงานมีงานเยอะมากมายก่ายกองแล้วทำงานคนเดียวไม่ไหวนะจ๊ะพ่อแกคงจะเหนื่อยมาก แล้วผักกาดก็เลยรู้สึกสงสารแกนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าแกจะมีร่างกายที่แข็งแรงก็ช่างเถอะนะจ๊ะพ่อ แต่คนเราถ้าทำงานหนักมากเกินไปมันก็น่าสงสารนะจ๊ะพ่อ มันดูหนักเกินบ่ากว่าแรงที่เราจะรับไหวนะจ๊ะ นั่นแหละ ก็หน้าที่ของเขา เรื่องของครอบครัวเขา ถ้าเขาไหวก็ปล่อยเขาทำไป เองไม่ต้องไปคิดแทนเขาหรอกนะผักกาด จ้ะพ่อ ผักกาดลืมตัวนะจ๊ะพ่อ แหมเองเนี่ยรู้สึกว่าจะสนใจครอบครัวของไอ้ชนมากเกินไปแล้วนะ ดูพ่อสิตอนเนี้ย ยิ่งแย่กว่าพ่อของไอ้ชนมันอีกทำงานหนักก็ไม่ได้ปวดขาทั้งวันทั้งคืน เฮ้ย ไม่รู้ว่าวันไหนพ่อจะหาย ถ้าเกิดวันไหนพ่อไม่อยู่แล้ว เองน่ะ จะเอาตัวรอดได้เหรอผักกาดยิ่งงานการก็ไม่มีทำเหมือนพี่สาวเอง พ่อจ๊ะอย่าพูดอย่างนี้สิจ๊ะผักกาดรู้สึกแย่ ผักกาดก็พยายามทำงานแทนพ่ออยู่นะจ๊ะพ่ออีกไม่นานข้าวของเราก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ผักกาดคิดว่าปีนี้ผลกำไรของข้าว ก็คงจะออกมาดีนะจ๊ะพ่อ คงไม่มีผลเสียเหมือนทุกๆปีหรอกจ้ะ พ่อก็หวังว่าเช่นนั้นแหละ เฮ้ยเอ็งไปพักผ่อนเถอะไปพ่อก็จะพักผ่อนแล้ว แม่ของเอ็ง ก็ไปหากับคงกับข้าวให้พ่อกิน แม่อยู่ในครัวเหรอจ๊ะพ่อเปล่าหรอกแม่ของเอ็งไปตลาดน่ะไปซื้อกับข้าวที่ตลาด เหรอจ๊ะพ่อ ถ้างั้นผักกาดขอตัวไปห้องตัวเองก่อนนะจ๊ะพ่อ ไปเถอะ เมื่อผักกาดได้พูดคุยกับพ่อในเรื่องราวต่างๆที่ตัวเองได้เจอประสบการณ์มาในวันนี้ ผักกาดทั้งดีใจและตื่นเต้นรีบเดินขึ้นห้องของตัวเองเลยทันทีด้วยความรู้สึกดีๆที่ค้างคาอยู่ เธอยังติดอกติดใจในเรื่องของพี่ชน ผู้ชายที่เธอดูว่าหล่อในสายตาของเธอ ผักกาดนอนยิ้มเคลิ้ม เป็นครั้งแรกที่เธอมีความรู้สึกแบบนี้กับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผักกาดก็หวังว่าจะได้เจอกับพี่ชนอีกสักครั้ง ในช่วงเวลาที่เธอออกไปทุ่งนาข้าว ชนเองก็ไม่ต่างอะไรกับผักกาดเลย เขาได้เดินกลับมาบ้านพร้อมทั้งรอยยิ้มพ่อกำต่างก็มองหน้าลูกชายอยู่แปลกๆดูลูกชายวันนี้แปลกมาก แต่ก่อน ที่มาถึงบ้านชนไม่เคยยิ้มอย่างนี้มาก่อน พ่อกำเองก็รู้ดีและเข้าใจลูกชาย ว่าลูกชายเองได้ไปเจอกับลูกสาวพ่อถนอมแล้ว พ่อกำคิดไปเองเออเองแต่ในความคิดของพ่อกำนั้นล้วนถูกต้อง ชนเอ้ย ครับพ่อ เองเป็นอะไรน่ะพ่อสังเกตดูเองมานานแล้วนะมาถึงบ้านนี่แกยิ้มตลอดเลย แกเป็นอะไรวะ ไม่มีอะไรหรอกครับพ่อ อย่าปิดบังพ่อเลยพ่อดูแกออกน่ะ ตั้งแต่แกมาจากนาข้าว แกดูแปลกๆนะ บอกว่าไม่มีอะไรไงครับพ่อ พ่อไม่เชื่อเองหรอก แกน่ะโกหกใจตัวเองไม่ได้หรอกนะ พ่อดูออก แกไปพบไปเห็นอะไรมาพ่อ รู้นะ บอกพ่อมาตรงๆดีกว่า ผมไปเห็น น้องผักกาดนะครับพ่อ ผักกาดลูกสาว พ่อถนอมนั่นเหรอ ใช่ครับพ่อผมไปเห็นน้องผักกาดอยู่ทุ่งนาข้าวนะครับ เป็นเจ้าของที่นาอยู่ติดกันกับเราเลยนะครับพ่อ เธอดูน่ารักมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเธอดูขยัน แล้ว ดู จริงจังกับงานมากเลยนะคะพ่อ ผมชอบผู้หญิงแบบนี้ล่ะครับ พ่อว่าแล้วว่าเองต้องไปติดใจ ลูกสาวพ่อถนอม ผักกาดมันเป็นสาวห้าว มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มันชอบทำนาชอบทำสวน ไม่ชอบการไปทำงานที่ไหนไกลๆหรอกนะ ครับพ่อผมเข้าใจนะครับ แต่ว่าที่นาของผักกาดก็เยอะดีนะครับพ่อ ผมมองดูแล้วไม่ใช่น้อยๆไร่เลยนะครับพ่อ เห็นผักกาดไปเดินดูคนเดียว ผมยอมรับในตัวเธอเลยนะครับว่าเธอเป็นคนเก่งมาก ก็ใช่ไง ผักกาดมันถึงไปไหนไม่ได้ไงล่ะก็มันติดดูที่นานี่แหละ เฮ้ยถ้าเอง คิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วก็พ่อก็ไม่ได้บังคับหรอกนะ เอาที่สบายใจเองเถอะ ครับอ่ะแล้ววันนี้พ่อไม่ได้ไปทำงานเหรอครับพ่อ ไป เรื่องไปนะพ่อไปทุกวันนั่นแหละ แต่วันนี้พ่อกลับมาบ้านเร็วเฉยๆเพราะว่าพ่อรองานอยู่น่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็กลับไปอีกแล้วเนี่ย ครับพ่อถ้ามีงานอะไรให้ผมช่วยก็บอกผมได้นะครับพ่อเดี๋ยวผมจะช่วยพ่อให้เต็มที่เลยนะครับพ่อ เออนะ ขอบใจเองมากนะ พ่อรู้สึกมีความหวังขึ้นซะแล้วละที่จะได้มีแขนมีขาแทนพ่อสักที เองมาก็จะช่วยทุ่นแรงพ่อได้ไปเยอะเลย ก็สงสารแต่พ่อถนอมมันนั่นแหละ ไม่มีลูกชายกับเขา ครับพ่อ ก็แค่ไม่มีลูกชายนะครับ เองหมายความว่ายังไงวะไอ้ชน ก็ พ่อถนอมมีลูกสาวยังไงล่ะครับพ่อ อนาคตข้างหน้าพ่อถนอมอาจจะได้ลูกเขย เร็วๆนี้ก็ได้นะครับพ่อ พ่อว่าเหมือนผมหรือเปล่า เอ๊ะไอ้นี่ พูดแล้วจะเอาจริงเหรอวะ แล้วพ่อจะเหลือใครมาช่วยงานพ่อล่ะเนี่ยถ้าเองไปแล้วเนี่ย โธ่พ่อครับผมล้อเล่นนะครับพ่อผมก็อยู่นี่แหละครับ ชนพูดแล้วก็หัวเราะกับพ่อแบบเบาๆด้วยน้ำพักน้ำแรงที่พ่อได้สร้างไว้ให้ชนแค่ รอแต่มาดูแลต่อก็เท่านั้นเองค่ะ เรื่องสองครอบครัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ทั้งสองครอบครัวไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ผักกาดก็ได้ลงไม้ลงมือเก็บเกี่ยวข้าวอย่างมีความสุข พร้อมนาข้าวของเธอปีนี้ได้ผลผลิตดีมาก ได้ลืมตาอ้าปากขึ้นสักทีหนึ่ง ผักกาด มีกำลังใจและเรี่ยวแรงที่จะเก็บเกี่ยวข้าว พร้อมไปกับพี่ชนเจ้าของที่นาติดแดนกันกับเธอ เธอทั้งเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าว เธอก็มองไปหาพี่ชน อยู่นาข้าวอีกฝั่ง ส่วนพี่ชนนั้นก็เก็บเกี่ยวข้าวอย่างดุเดือดเหมือนกันดูสีหน้าเขา เขาจะเหนื่อยมากแน่นอนเพราะการทำนาไม่ได้ทำนาในร่ม ทำกลางแจ้ง ขนมัด วางกันเป็นกอง ตั้งเรียงรายอยู่ตั้งหลายจุด กว่าจะแล้วเสร็จ ทำให้ชนถึงกับหายใจหอบเหี่ยว ความเหนื่อยล้า มันหนักมากเลยในตอนนั้นผักกาดเองก็รู้ดีว่าการขนข้าวขึ้นมาที่บ้าน มันเหนื่อยยากขนาดไหน เมื่อทำนาข้าวสำเร็จได้ผลผลิตอย่างพอใจ ทุกคนภายในครอบครัว ก็มีการดื่มและฉลองกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายให้กำไรชีวิตของตัวเอง แต่ละคนมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เหมือนแต่ก่อน หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ต่างคนต่างมีสีหน้าที่บึ้งตึง รู้สึกหมดกำลังใจเมื่อเห็นผลผลิตน้อยมาก ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน พี่ชนได้คบหากับผักกาดอยู่เป็นระยะเวลานาน หลายเดือน ทั้งสองคนได้คบหากัน และพบรักกันในที่สุด พ่อถนอมกับพ่อกำต่างก็ดีใจ และรู้สึกปองดองกันมากขึ้น ต่อไปนี้ทั้งสองครอบครัวก็ได้เป็นเครือญาติกันแล้ว ที่นาที่ทำกินอยู่ติดกัน ต่างก็เป็นผืนเดียวกัน ทำให้พ่อถนอมรู้สึกมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคร้ายที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ จากนั้นมาพ่อถนอมก็มีอาการดีขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกอย่างราบรื่น งานพ่อกำก็ราบรื่นเหมือนกัน ทุกอย่างดีไปหมด ผักกาดไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะมีวันนี้ พี่สาวของผักกาดได้กลับมาจากทำงานมาตั้งนานแล้ว แต่กลับมาคราวนี้ พี่สาวของเธอก็ได้ควงสามีกลับมาด้วยเหมือนกัน สามีของพี่สาวของผักกาดก็รู้สึกว่าจะใจดีกับผักกาดมาก เป็นกันเองและเข้าได้กันหมดทุกคนในครอบครัว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับพี่สาวมากในตอนนั้น เรื่องราวของผักกาดก็ได้จบลงแล้วนะคะ ผักกาดได้เก็บเกี่ยวข้าว ได้ผลผลิตเยอะมาก และที่สำคัญที่น่าดีใจกับเธอมากที่สุดก็คือ เธอได้พบรักกับชายหนุ่ม ที่เป็นเจ้าของที่นาอยู่ติดกันกับเธอ กลายเป็นว่าเธอได้ที่นาผืนกว้างใหญ่ออกไปอีก และได้ผลตอบรับจากเมล็ดข้าว ได้ผลกำไรดีมาก ทำให้ชีวิตของผักกาดได้มีเงินสร้างบ้าน ปลูกสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพ่ออย่างน่าอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆก็ตามแต่ แต่มันก็มีคุณค่าที่ล้ำค่ามากมายก่ายกองที่ผักกาดไม่สามารถหาได้อีกแล้ว ผักกาดรู้สึกดีใจที่ได้มีคู่รักคู่ชีวิต ที่จะยอมลำบากไปกับเธอในอนาคตข้างหน้า อย่างพี่ชนค่ะ